รายงานการติดตามเด็กตกหล่นและออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โครงการพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้อง เรียนดีมีความสุขโรงเรียนบ้านห้วยสวิง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์ เขต 2 สรุปการติดตามเด็กตกหล่นของโรงเรียนบ้านห้วยสวิง ได้ติดตามที่บ้านสอบถามผู้ปกครองและญาติรวมถึงได้สอบถามผู้ใหญ่บ้านที่มีรายชื่อเด็กตกหล่น เป็นเด็กที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และไปเรียนต่อสายอาชีพ แต่เรียนไม่จบ ได้ไปทำงานกับผู้ปกครองเด็ก 4 ขวบ เรียนอยู่ในศูนย์เด็กเล็ก โรงเรียนบ้านห้วยสวิง พร้อมติดตามเด็กตกหล่นครบ100%